จอเดิมนะครับใน All New Triton โฉม 2025 คราวนี้เอาอัปเกรดลำโพงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวส่วนของกล่อง CarPlay RAM 4 นะครับ เรามีแอป เคลียร์แอปทิ้งก่อน โอเค มีแอปดูทีวีครับ ตัวกล่อง อันนี้ก็ใช้ Hotspot จากมือถือก็ได้นะครับ แชร์ออกไป หรือใส่ซิมก็ได้ ดูเรียลไทม์เลยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เปลี่ยนช่องก็ back กลับ ดูช่องอื่น mono
เพิ่งรู้เมื่อวานว่า อาม่าทิ้งห้องเอาไว้ให้ด้วย ฉันเลยย้ายมาอยู่เนี่ย
เข้าเกียร์ถอยก็ยังเล่นต่อเนื่องนะครับ
แล้วใครจุดธูป
โหมดกีฬา คุณจะดูกอล์ฟดูเทนนิสดูอะไรดูฟุตบอลดูได้หมดเลย ไม่ต้องปลดล็อกจอนะครับ ประมาณนี้ Netflix มี Account เล่นได้เลย
And they shot an episode of The Equalizer here in the 80s.
Well, I
อันนี้ปรับหน้าจอให้แสง มัน
really appreciate you doing this for me, sir.
สว่างน้อยอยู่นะครับ
Don't mention it.
ฉันก็ไม่ได้เลี้ยงเธอมา ขอร้องนะ อย่ามาทำให้ฉันและเธอต้องลำบาก
แล้วทำไมผมกับแม่ต้องเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องระหว่างสงครามของลุงด้วย
ครับ โอเค YouTube ก็ค้นหาคำสั่งเสียงก็ได้ครับ เพื่อเธออะคูสติก
โครโฟนเพื่อลอง
เพื่อเธออะคูสติก บอกอะคูสติกมันอะไรก็ไม่รู้ก็พูดสิ อันนี้ เปลี่ยนลำโพงมาแล้วเสียงดีกว่าเดิมครับ เต็มจอ เล่นควบคู่ไปกับดูแผนที่ก็ได้นะครับ แยกซ้ายขวา แยกซ้าย อันนี้แผนที่เรา ผิดไปแล้วก็มากดแผนที่ ไปเซ็นทรัลพระราม2ไปจังที่นี่ เขาค้นหาแล้วก็นำทางให้เลย ก็มาเพย์ในส่วนของ YouTube ต่อ เวลามีการแจ้งเตือนเขาก็จะแทรกเสียงขึ้นมาให้ครับ ขยายเต็มจอขีดกลางลากไปครับ จบเรียบร้อย กลับไปหน้าจอหลัก ก็กดโฮม ก็กลับเป็นหน้าจอเดิมของรถได้เลยครับ อันนี้ ตอนนี้ความคมชัด ใน-4อยู่ เดี๋ยวลองปรับกลับไปก่อน ให้ดูภาพดูชัดๆนะครับ จอตัวนี้กลางคืนมันสว่างมากก็เลยต้องปรับไว้ ความสว่างไว้ต่ำสุดเลย ไงยศสะดวกขึ้นเยอะ ลูกค้านั่งอยู่ด้วยนะครับ
สบายนะเดินทางไกล
ดูแล้วดูนี่ได้เสียงจากลำโพงรีคอยก็เสียงดีขึ้น โอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับ ตัวกล่อง CarPlay ลำโพง accessory ต่างๆ ก็ติดต่อในเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 หรือพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มลม 18 ครับ ขอบคุณน้องยุทธครับ